สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Riya Work From Home นะคะ เป็นช่องที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตสบายๆ ด้วยการขายสินค้าดิจิตอล ถ้าใครที่เพิ่งเคยมาครั้งแรกเข้าชมครั้งแรกก็ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดวิธีการหาเงินออนไลน์อย่างสบายๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ครูพามาเปลี่ยนบรรยากาศดูหิมะหน้าบ้านหลังบ้านเสียตอนนี้อยู่หลังบ้านนะคะ มันสวยงามมากก็เลยพาออกจากออฟฟิศแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศด้วยกันเรียนไปด้วยชื่นตาชื่นใจกับหิมะไปด้วยกันนะคะ วันนี้ครูมีคอนเทนต์ที่ดีมากๆเลย นั่นก็คือหลายคนรู้ใช่ไหมคะว่าตอนนี้ Etsy ยังไม่ให้คนไทย seller ในไทย เปิดร้านใหม่ คุณมี 2 ทางเลือกคือ 1. ทำสินค้ารอไว้ศึกษา Etsy รอไว้นะคะ จะไม่ว่าจะเป็นการศึกษาทางด้านmarketing ศึกษากันด้านการทำสินค้ายังไง การโปรโมทยังไงที่จะทำให้พอเขารับสมัครเปิดเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็ปั้งผลักสินค้าเข้าไปทีเดียว แล้วก็คุณก็จะได้เป็น best seller ได้อย่างรวดเร็วดีไหมคะ กับทางเลือกที่ 2 ก็คือว่า ไปตลาดใหม่เลย ไม่ต้องรอ เพราะว่า ไม่รู้ว่า Etsy เขาจะพร้อมเมื่อไหร่ จะเปิดให้เราเมื่อไหร่แล้วช่วงระหว่างเนี้ยจะรอทำไมเสียเวลาไปปีปีปีหนึ่งเนี่ยเราหาเงินได้ตั้งเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะวันนี้ครูริยามี 5 สถานที่ 5 Marketplace ที่เราสามารถเอาของดิจิตอลของเราเนี่ยไปวางขายในนั้นได้นะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ที่แรกนะคะเราเริ่มกันจาก Canva ค่ะ Canva นะคะรู้หรือเปล่าว่าเป็นที่ที่เราใช้สามารถออกแบบ template ต่างๆ นานาได้ และในนั้นนะเขาจะมี Element ให้ใช้มากมายเลยนะคะ แต่คุณรู้ไหมว่าเราก็สามารถเป็นดีไซเนอร์ที่เอา Element ไปขายในนั้นได้ เอาสร้างผลงาน สร้าง Element สร้าง clip art ต่างๆ ไม่ว่าจะรูปถ่ายก็ได้วิดีโอก็ได้นะคะ เอาไปลงใน Canva แล้วพอมีสมาชิกของเขาใช้ของเราเนี่ย ดาวน์โหลดของเราไป เราก็จะได้ส่วนแบ่งรายเดือนนั้น
เว็บไซต์ Canva นะคะสำหรับใครที่สมัครเพื่อที่จะส่งของไปส่ง Element ส่งงานไปขายเนี่ยก็จะเข้าไปเช็คได้ที่ Contributor Hub ตรงนี้นะคะ ก็จะให้อัปโหลด งานของเราหรือว่าจะไปดู Inspiration ว่าเขาขายอะไรกัน หรือว่าดู My Item นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้ครูเพิ่งส่งไปเมื่อประมาณ 3 วันที่แล้ว ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เพิ่งได้รับ approve เมื่อวานนี้ ก็ที่ผ่านมาเลยตลอดกาลเลยก็คือไม่ได้สนใจตรงนี้ก็คือขายชิ้นนี้แค่ชิ้นเดียว ไม่ได้ไปสนใจอะไรกับมันเลยนะคะ แต่ว่ามันก็มีคนดาวน์โหลดไปใช้ 2 คนนะคะ ก็มีรายได้อยู่ 2 เหรียญ 60 บาท 60 กว่าบาทนะคะ และคิดดูว่าถ้าคุณมีงานเป็น 500 ชิ้น 1,000 ชิ้น แล้วมีคนเอาโหลดของคุณไปใช้เยอะๆอ่ะ คุณจะได้รายได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ อันนี้แค่ชิ้นเดียวนะ ชิ้นเดียว แล้วส่วนอันนี้นะคะครูเพิ่งเจอดีไซเนอร์คนนี้นะ มันน่ารักมากเลย อันนี้เอามาแบ่งปันแล้วเผื่อถ้าใครเจอของเขานะคะ ก็โหลดมาใช้ ถ้าใครเป็น Canva Pro นะ โหลดมาใช้สนับสนุน เพราะว่าเขาเป็นดีไซเนอร์คนไทยค่ะ
ที่ที่ 2 คือ Creative Fabrica ตรงนี้ส่วนตัวครูไม่ได้ใช้เป็นการส่วนตัวนะคะ เคยเข้าไปศึกษาอยู่ แต่พอดูแล้ว ราคาที่ได้เนี่ยเรากำหนดราคาไม่ได้ แล้วมันก็ขายได้ในราคาที่ค่อนข้างต่ำนิดนึง แต่ถ้าใครที่อยากลองตลาดดูก่อนนะคะ ก็ลองเข้าไปศึกษาดูได้นะคะ Creative Fabrica อันที่ 3 ก็คือ Social Media อันนี้เราสร้างเองได้คือแล้วมันจะเป็นข้อดีก็คือมันสามารถจะเป็นแบรนด์ติดตัวเราได้ไปตลอดกาลเลยนะคะ ถึงแม้ว่า Etsy จะเปิดแล้วก็ตามนะคะ แต่ถ้าคุณมีแบรนด์เป็นของตัวเอง มีทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดีย มีลูกค้า มีคนที่รู้จักแล้ว แล้วถ้าคุณมีเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ย มันก็จะเข้มแข็ง แข็งแรงมากกว่า คนรู้จักคุณแล้ว คุณสามารถมีอิสระในการตั้งราคากำหนดราคาเองได้นะคะ และโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่คุณแนะนำที่ดีที่สุดถ้าคุณอยากขายของกับต่างประเทศนะคะ นั่นก็คือ Instagram TikTok Pinterest แล้วก็ YouTube นั่นเองค่ะ อย่างที่ 4 คือ Zazzle Zazzle นี่ให้เราสามารถเข้าไปดีไซน์แล้วก็เอาดีไซน์เข้าไปฝากไว้ใน Zazzle ได้นะคะ การใช้งานของเขาก็คือว่าเวลาที่มีลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณดีไซน์ template อะไรสักอย่างอาจจะเป็นบัตรวันเกิดหรือ business card เป็นต้นนะคะ เอาไปเข้าไปไว้ในร้านใน Zazzle แล้วพอมีลูกค้าชอบแล้วเขามาสั่งซื้อของเราเนี่ย Zazzle ก็จะทำการปริ้นให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ส่งไปให้ลูกค้านะคะ ถึงบ้านเป็นของ physical product ที่จับต้องได้ส่งไปให้ลูกค้าเลย โดยที่เราไม่ต้องไปสั่งออเดอร์ปริ้นให้เขานู่นนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องส่งของไม่ต้องอะไรแค่ดีไซน์แล้วไปใส่ใน Zazzle เฉยๆ แล้วเขาปริ้นส่งไปให้ลูกค้า อันนี้มันก็มีข้อดีเพราะลูกค้าหลายคนเนี่ยไม่ถนัดที่จะต้องมาออเดอร์เองไปสั่งออนไลน์ printing เองอะไรเงี้ยเขาก็จะไปใช้ Zazzle นะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นบริษัทของอเมริกาก็จริง แต่ว่าดีไซเนอร์เนี่ยสามารถ ดีไซเนอร์ทั่วโลกเนี่ยสามารถใช้บริการเอาไปขายของเขาได้หมดเลย เขามีข้อแม้อยู่แค่ 2 อย่างคือ 1 คุณต้องอายุเกิน 13 ปี 2 ประเทศนั้นๆ จะต้องสามารถเข้าใช้เข้าถึงเว็บไซต์ของ Zazzle ได้นะคะ อย่างที่ 5 ก็คือ Amazon Kindle Amazon Kindle ลักษณะคล้ายๆกับ Zazzle เลยนะคะ ก็คือว่าให้เราดีไซน์ของที่เป็นดิจิตอลของเรานะคะ สมมติว่าเราดีไซน์ planner นะคะ แล้วเราก็เอาไปฝากไว้ใน list ไว้ใน Amazon นะคะ พอมีลูกค้าสั่งมา Amazon ก็จะทำการปริ้นการพิมพ์ให้ แล้วก็ส่งไปที่บ้านลูกค้า และนี่คือ 5 Marketplace ที่เราสามารถเริ่มต้นได้ทำได้เลย โดยที่ยังไม่ต้องรอ Etsy ใครมีคำถามนะคะ ฝากไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ หรือว่าไปติดตามที่เพจนะคะ ครูจะให้ รายละเอียดลิงก์เพจนะคะ ไว้ที่ description box ด้านล่างนะคะ และสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศสามารถเปิดร้านใน Etsy ได้ หรือใครที่อยู่เมืองไทยแต่มีร้านอยู่แล้ว ต้องการเอาจริงเอาจัง ปีนี้อยากสำเร็จกับ Etsy อยากมีเงินแสนเงินล้านกับ Etsy ก็เข้าไปดูรายละเอียดคอร์ส เปลี่ยนชีวิตด้วยสินค้าดิจิตอลนะคะ ซึ่งครูทำสำเร็จมาแล้ว10,000เหรียญบาทต่อเดือนนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปดูได้ที่รายละเอียดใน description box ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนกับ Snow ค่ะ สวัสดีค่ะ